สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ทำการติดตั้ง กันสาดรีโมท เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามสัญญาว่าจะมา ถ่าย คลิปให้เพื่อนๆ ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วย switching นะครับ ชุดรับรีโมทและกล่องเซ็นเซอร์ นะครับ รูปร่างการติดตั้งเสร็จแล้ว ที่นี่ก็พากันติดหลายตัวครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการติดตั้งให้อันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง และฝั่งนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับ เป็นกันสาดเมื่อกางออกมาแล้วนะครับ จะพาดูมุมนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการ ทดลองกดจากรีโมทให้ดูนะครับว่ามันปิดแล้วมันเปิดยังไง อันนี้คือตัว รับสัญญาณจากรีโมทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเซ็นเซอร์จากประตูนะครับถ้าว่าประตูไม่ปิดนะครับมันก็จะ ไม่สามารถที่จะ กดลงได้นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการ safety นะครับเพราะว่าถ้าว่าหากประตูยังเปิดอยู่ นะครับอันนี้เป็นประตูเป็นบานสวิงออกนะครับถ้าประตูยังเปิดอยู่มันจะมีปัญหาพอ บานพับลงมาปุ๊บมันจะมาหนีบที่ ประตูนะครับจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ก็เลยต้องมีตัวเซ็นเซอร์นะครับเพื่อบังคับให้ เจ้าของร้านนะครับปิดประตูก่อนแล้วถึงจะปิดเปิด ตัวกันสาดรีโมทได้นะครับคอยดูนะครับผมจะกดจาก ปุ่มตัวแม่เลยนะครับวันนี้ผมจะสั่งให้มันพับลงนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังค่อยๆเลื่อน ลงมานะครับ เพื่อพับเก็บ นะครับ เนื่องจากว่า กันสาดมันยื่นออกไปที่ขอบถนนนะครับเราจำเป็นต้องเวลาที่เราปิดร้านนะครับเราต้องทำการพับเก็บทุกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรเวลาเราเปิดร้านเราถึงจะ ทำการยกบานพับขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะลงสุดแล้วนะครับ ลงสุดแล้วครับ มาดูที่ภายนอกนะครับพอลงสุดแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ พอลงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดขึ้นกับคืนนะครับ อันนี้ผมจะเปิดจากตัวรีโมทที่ตัวก๊อปนะครับ กันสาดก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ กำลังขึ้นไปนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณนาที เศษๆนะครับมา1 นาที อีก20 วินาทีนะครับก็จะทำงานสิ้นสุดนะครับ เราจะสั่งหยุดตรงไหนก็ได้ครับสมมุติว่าผมสั่งหยุดนะครับ เสียงตัวรับสัญญาณก็ดังตีดนะครับตอนนี้หยุดค้างแล้วนะครับหยุดค้างสั่งทำงานต่อ นะครับ มันก็เริ่มทำงานต่อไปแล้วนะครับจนกว่า มันจะชักสุดแล้วมันก็จะตัดการทำงานของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ โชคก็จะช่วยในการ ผ่อนแรงของ ตัว linear motor นะครับ หรือว่าถ้าหากว่า linear motor ขัดข้องนะครับเราถอดตัว linear ออกนะครับเหลือไว้แต่โช้คมันก็ยังสามารถที่จะ เปิดได้ นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการเปิดด้วยมือเท่านั้นเองครับ ใกล้จะขึ้นสุดแล้วนะครับสุดแล้วครับเรียบร้อยนะครับระบบตัดการทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ย่านนี้ผมก็ติดให้ทั้งหมด3ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดของอีกร้านหนึ่งลงนะครับอันนี้ก็เป็นรีโมทเหมือนกันนะครับ กำลังลงครับ ตัวนี้กันสาดทำเป็น2พับนะครับ เราสามารถกางยื่นออกไปได้อีกพับหนึ่ง นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ติดตั้งใหม่วันนี้นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆนะครับที่ คิดจะดัดแปลงประยุกต์ทำ ใช้สอย ในการเอา linear motor และ รีโมทสวิตช์นะครับมาประยุกต์ในการใช้งาน ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ผมจะมีคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆนะครับก็กดกระดิ่งค้างไว้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้กับ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ ได้ดูนะครับและได้ศึกษา หากสงสัย ประการใดนะครับ ก็กดข้อความเข้ามาสอบถาม กับผมได้นะครับจากอาฟู่ ร้อยแปดพันก้าวนะครับสวัสดีครับ